เดี๋ยวช่องเดียวเองไอ้เหี้ยตอนนี้ต้องหาที่ให้ดี
มันจะเหลี่ยมระยะกับกูอะวันเดอร์อะ เอาดิ
ระยะตีไกลไอ้เหี้ย
อย่าตีไกลมึงแรงมากไอ้สัตว์
ทูดาเมจก็จริงนะแต่เบาเบา
ก็ถือว่าเล่นเก่งนะเล่นวันเดอร์ก็
มึงวันเดอร์เพราะว่ามึงเป็นวันเดอร์วูแมนมึงเป็นวันเดอร์วูแมนเพราะเรื่องมึงเลยวันเดอร์
อะไรนั้น
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเป็นวันเดอร์วูแมนเพราะว่ามึงเป็น ราชินีอเมซอนหรือเพราะมึงเป็นราชินีอเมซอนในการเป็นวันเดอร์วูแมน
มึงเลยเป็นวันเดอร์วูแมน
ตอนนี้คือ พ่อกูเล่น roam กูเล่นเลือดน้อยหรือกูเลือดน้อยที่เล่น
โอ้ย
roam มาเนี่ยเฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้ยุ้ยแม่งโป๊กูรัวๆเลยไอ้สัตว์
แสดงว่ามึงแสดงว่า
ก็มึงโดนโป๊เพราะมึงเล่นเพราะมึงโดนยุยหรือว่ามึงโดนยุยแล้วเลยโดนโป๊
ไอ้เหี้ยก็พอเถอะไอ้สัตว์คนดูไม่รำคาญห่าหมดแล้วให้มาย้อนดูที่ไปทำไอ้เหี้ย
ไอ้พวกเคียนี่มันพูดเคียอะไรกันวะเนี่ย
เพราะกูเป็นออฟกูเลยโดนแก๊งเลยว่ากูโดนแก๊งเลยเป็นออฟแล้วกูหลบได้หมดเลยไง
เอ้ย เออ
ไอ้เหี้ย
มึงหลบได้เพราะมึงโดนแกล้ง
มึงจะพูดถึงเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ โอ้
ที่มึงรำคาญหรือว่าพวกมึงไม่ชอบมุกหรือที่มุกมันไม่ดีหรือที่มึงรำคาญ
ปวดหัวชิบหาย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ชอบมุกนะแต่มึงพูดบ่อยเกินไอ้เหี้ยรำคาญเลยสัตว์
มึงแล้วคำว่ากูพูดบ่อยเกินหรือกูพูดบ่อยเกินเลยรำคาญ
รำคาญเลยไอ้ควาย
โอ้ยเหี้ยกามกูค้างอีกแล้วไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ย skill เบาเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฟิร์สแล้วไอ้เฟิร์สอย่าเพิ่งขำไอ้เฟิร์สอย่าเพิ่ง
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
ขำโอ้กูขำเออ
เออไอ้เหี้ยโอ้ย
โนคำเลย
มึงตายเพราะมึงขำหรือมึงขำแล้วมึงเลยตายเออ
โอ้ย แม่งเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเอาดาวไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ที่ไม่อะไร
โอ้ยกูเดินไม่ตรงแล้วไอ้สัตว์
โอ้ย
เออเกมยังเดินไม่ตรงเลยเหี้ย
มึงเดินไม่ตรงมึงเขา
ก็พอแล้วไอ้เหี้ยแม่งมันเยอะไปแล้วไอ้สัส
พอไอ้สัตว์เดี๋ยวมันจะเล่นไม่ดีเอาไอ้เหี้ย
โอเคโอเคพอก็ได้พอก็ได้พอก็ได้
แม่งชิบหายอ่ะ
แต่แครี่แม่งโง่แครี่แม่ง แครี่กูแม่งช่วยไม่ได้วะเหี้ยโทษที
มึงช่วย carry ไม่ได้มึงเป็นป่าหรือเป็นป่ามึงช่วย carry ไม่ได้
เพราะกูเป็นเพจต่างหาก
ตายหากันหมด
แน่ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เพราะกูเล่นเพจกูเลยช่วยแครี่ไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ชาร์จมาวันไหน
เอ๋อ
โอ้โหแม่มึงเฮ้ยตกใจ
ตรงนี้แล้วกัน
มึงตายเพราะมึงเล่น carry อยู่ มึงตายเพราะมึงเล่น carry อยู่มึงเล่น carry มึงเลยตายอย่างนั้น
ขอโทษทีพวกกูหัวเราะกันอยู่ไอ้สัตว์เลยไม่ได้ไปช่วย ถ้ามึงได้ดูคลิปนี้นะครับมึงก็ได้จะรู้เหตุผลว่ากูหัวเราะอะไรกันอะ
เฮ้ยไก่มาช่วยมาช่วยมาช่วยที
ไม่ต้องช่วยหรอกไม่ต้องช่วยหรอกไว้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 ไอ้เหี้ยไว้
ไปไม่ทัน
ไว้ไว้ชิวไว้ชิว ก็ไปช่วยมันเถอะ
เออ ชาร์จไป
อันเล็กแค่ไอ้เหี้ยไม่ใช่อันเล็กนะมีไอ้เหี้ย
ไม่ทัน
โอ้โหมิ ไปไหนน้อง
โอ้ไม่ได้
อย่า
โอ้โหไอ้เหี้ยจบสิไร
ไม่รอดแล้วไอ้น้อง
ไอ้
เหี้ย
ไม่รอดแล้วไอ้น้อง
ควาย
โอ้มึง
อืม
โอ
ไอ้โลภมา
ไอ้
้
ก
เหี้ยเอ้ย
โอ้ยกูตายต่อไปเนี่ย มาช่วยกูดิ
นี่
อัน
เฟิร์ส
มึงตายเพราะมึงโลภหรือมึงโลภเพราะมึงตายเลยฮะ
เล็กแท้งโว้ยเฮีย
ฮะ
กูโดนตีเป็นชาติแล้วมึงยังไม่มาช่วยกูเลย
มึงตายเพราะมึงโลภหรือ เพราะความโลภมึงเลยตายเหี้ย
กูหิวคือตอนนี้กูหิวจริงๆด้วยไอ้เหี้ย
เหี้ย หิวข้าวไอ้เหี้ย
หิวแบบหิวข้าวอ่ะเออหิวข้าวนี่ที่จริงไอ้เหี้ย
โอ้ย แล้วกูเอาฮิวหลังบ้านในเฟิร์สแล้วกูก็เดินกลับเอง
เอามานากูหมดไอ้ท้าไม่ใช่นี่เหรอ
เอาตรงไม่ใช้มานานไม่เหรอ
เออ มาน้ำหมดแล้วมึงเห็นไหมไม่มีชักช่องเลยอ่ะหมดเกลี้ยง
เนี่ยกูใช้
ไอ้สัตว์
skill สองทีเดียวมานากูหมดได้เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ใช่ยุ้ยนะแม่งน่ารำคาญสัตว์เลยอีเดียว
เราต้องไปช่วยเอลสูอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวมันบอล
อ้าว แกนี้เป็นไหนไม่รอดหรอก
เดี๋ยวนี้ไปโดน
ถ้ามึงไม่ได้สจอยไม่ต้องเรียกว่าตัวเองเป็นฟาร์มไงไอ้เฮีย
โป๊ะ โอ้ยไอ้เชี่ยทัช
เอออะไรเอาเชี่ยป้อมแตกแล้วหรือว่าไอ้สัตว์
แตกดีไอ้เหี้ยมันไปเหลืออะไรล่ะ
ไปแล้ว
โอ้ยกูว่าโทรศัพท์กู
ไม่ยังมีป้อมอยู่เฮียกูจะเดินเข้าไปเท่าไหร่
ทัชไม่ค่อยติดแล้วอ่ะ เริ่มหลอนแล้วเนี่ยกูว่ากูเล่นเกมมาเยอะเกิน
ซื้อไม้ซื้อไม้ซื้อไม้
ไม่พอดีกู
ซื้อไม้ซื้อไม้ซื้อไม้ ซื้อไม้พอดีต้องซื้อไม้
โทรศัพท์
เออ
มึงต้อง
ทัดมึง
เอออย่างเดียว
ซื้อไม้
เอาตังค์ให้กูดิ
ซื้อใหม่อย่างเดียวแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยซื้อไม้ไม่รู้อ่ะซื้อไม้อย่างเดียวไอ้เหี้ย
มึงทัดมันติดเพราะโทรศัพท์มึงเก่าหรือโทรศัพท์มึงเก่ามึงเลยทัดมันติด
อ้า
เฮ้ยเหี้ยกูเบื่อไอ้สัส
ใครโดนจับยัง
อุ้ย
ยัง
ยังแต่กูจะตายแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วจับแล้วมันจับแล้วมันจับแล้ว
มึงโดนละ
นี่ไงนี่ไง
มันจับแล้วไอ้เหี้ย
เก๋รอด
โอ้โห
ขอบคุณขอบคุณ
อยู่เว้ย
กูรอดพระเจ้าช่วย
ขอบคุณ ใครตายวะ
นี่รอดเพราะกูเลยนะเนี่ย
เอ้าไม่มีใครตาย
ยืนได้ทั้งวันอ่ะวันเดอร์กูได้ทั้งวันอ่ะโอ้ยไม่ใช่ไงป้อมมึงสิ
ทั้งวันอะเอาอะไรทั้งวัน
โอ้ยทามเอ้ยไม่ใช่ทามไอ้ปัน
ทั้งวันแม่มึงมันมาแล้ว
โอ้ไม่นะ
มาลาปันพร
โอ้ยเฮียอาเมน ยังไม่ตายยังไม่ตายช่วยเขาหน่อย
อาดิเฮีย
เอ้ย
เอาดิ คืออะไรเนี่ยมันจะหัวตอนที่สแต็กดูเรื่องมันครบ16เว้ยพอมันหมดปุ๊บอะ เฮียกูจะคิดเลย
โอ้ย
มาจีไปแล้วนะวันเดอร์
สัตว์
สวยเอาดาร์กต่อ
นี่เฮีย แน่ใจนะ
เนี่ยอ๋อสจอยมันขึ้นบนพอป้อมรางแตกแล้วไง
ใช่ไง
เดี๋ยวมันป้อมล่างแตกมันเลยขึ้นมาบนวะ
ก็นั่นแหละ
เงียบเลยทีนี้ไอสัตว์
ใช่ใช่พูดอีกก็ถูกอีกนะ พูดอีกก็ถูกอีก
โอ้ยตีดิไอ้เหี้ยมึงรออะไรอยู่ตี
ตีเฮียอะไรกูดูล็อกอีกไอ้สัส
ตีไอ้เหี้ยมึงต้องไม่ต้องกลัวมีพวกกูอยู่ไอ้เหี้ย
เออไป เอาไอ้ไกล
หรือพอมีพวกกูถึงกลัววะ
เออก็มีพวกมึงอยู่เนี่ยไอ้เฮีย
เออ
รู้สึกเหมือนว่าแดงจะหายไปแล้ว
พูดอีกก็ถูกอีกนะเว้ยมีพวกมึงอยู่กูเลยกลัวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนจับพวกมึงตีกูแน่นอนไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวไอ้เฟิร์ส โอ้ย
โอ้มันใจดีมันไม่โดดใส่กู
โอ้ เออ
เรียบร้อย
เออ
อันนี้คือ
เอาละไม่ต้องกลัวแล้ว
มันจับไปได้มันจับไปได้ไก่เข้าดิ
เขาเฮียอะไรนะ
ก็เข้าไปดิมึง
กูตายเพราะมันจับกูได้หรือว่ามันจับกูได้กูเลยตายวะไอ้เฮียเมื่อกี้เฮีย
ไม่มีมึงใครจะเข้าอ่ะ เอ้าเหี้ยกูตาย
โอ้ยกูตายเฮียเออนี่ไงเฮีย
โอ้ อันนี้คือ
จบเฮีย
ขนาดมันจับ
มึง
เนี่ยกูเจออารามเลี้ยงสิงโตตัวเดียวอ่ะ
แล้วนะ โอ้ยประเสริฐจริงๆ
เด็ด กู
เดดแอร์เลยไอ้เหี้ยไอ้ปันมันกำลังดูดเลือดแข่งกับมันอยู่ไอ้
เออเด็ด
แน่นอน
ดีมันไม่ออกเว้ยมันพายมาไอ้เหี้ยไอ้แม่ง
โอ้ยอารามออกเวรมันพายสิเอ้ยเฮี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 ย
ขึ้นหัวโจ๊กเกอร์เลยยุ้ยก็ได้
โอ้ย
ตายหาทั้ง
ขึ้นยังไงแล้ว
ไอ้ปันไอ้ปันเออมานะ ไอ้ปันทำไม
ขึ้นยังไงแล้ว
มึงไม่โดดลงหัวกู
ตายหาเลย
ทำไมมึงไม่โดดลงหัวกู
มันแปลงร่างเป็นซูด็อกแล้ววิ่งมาวะไอ้เหี้ย ซูด็อกไอ้เหี้ย แม่งเลยโอ้เฮียมันเห็นบอลแล้วไอ้สัตว์เห็นยันตูดพวกมึงไอ้เหี้ยจับเถอะ
ใจเย็นไม่ถึงไม่ถึงไอ้เหี้ยกูอยู่ด้านล่างเลยเคคลิป
อ๋ออ๋อ
ไอ้แกมึงจะบินก็บอกกู
บอกให้
ได้ได้ได้
ไม่มึงจะลงกลางทางนะไอ้ปันมึงรู้ตัวใช่ไหมเนี่ย
ไม่ก็ไปตอนที่มันกำลังบินดิไม่ใช่ตอนที่มันชาร์จดิ
อ๋อถ้าเกิดตอนกำลังบินมันจะไม่ลงใช่ไหม
โอ้
อืม
เอ้ยเหี้ย
จับกู
ไอ้ปันไอ้ปันพร้อมไหม
เออมึงโดด
อ๋อเหี้ย
กูไปเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอาเหี้ยมันล็อกผิดตัวเหี้ยกูเลยไม่
เฮ้ย
เออได้อยู่โอ
ไป
เฮ้ยตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่ไอ้เหี้ยตายอยู่
เค สวย
ตายอยู่ได้อยู่
เกิดจากการเปิดกูเลยเนี่ย
ดีนะไอ้เฟิร์สไม่อยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
เหี้ยเมื่อกี้ใครอยู่ในพุ่มไว้เหี้ยกูจะล็อกตัวในพุ่มอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ในล่าง
เออซูมไปโอ้ยแฟดเลย เฮ้ย
เอ้ยด้านหลังด้านหลัง
วันเดอร์วูแมนยังไงเอา
เฮ้ยไอ้เชี่ยมัน
เอาเอามา
มันกระชากมาเออแตกเลย
บ้านแล้วมึงอ่ะ
โอ้ยเชี่ยมันดึงโดนด้วยไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
อืม กันป้อมกันป้อมกันป้อมเฮ้ย
ไอ้ปันกำลังลุมเซิร์
สายไปแล้วแล้วกู
โอ้
มันอยู่
โดนจับ
ไม่ได้ ไกลทางนี้
ได้ปันได้
กูมาเกอร์เอามาไง
ใช่
ตายแล้ว
เอ้ย
โอ้ยไม่ตายกูรอด
รอด
กูรอด I am the honor wonder
เนี่ย
อีกลับบ้านนี่เอ้ย
เฮ้ย
มึงไอ้ I'm the only one นี่เหี้ย
I am the only one
โอลีวัน
เออ
ในที่สุดเขาก็เรียนรู้การเลี้ยงสิงโตสองตัวสักทีว่ะ
เออ
ก็ตัวเดียวมันแพ้ต้อง
เดี๋ยวเล่นไปสัก 5 นาทีมันจะเลี้ยง3ตัว
หมดตัวหน่อย
โหมด ultimate crazy skill นี่กูอยากให้อารามแบบเลี้ยงสิบตัว10ตัวแล้วปล่อยไปแบบ10ตัวอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
โหมันปล่อยตั้งแต่
มันตลกไอ้เหี้ย10ตัวพ่อมึง
บ่อน้ำบ้านเราไปถึงบ่อน้ำฝั่งตรงข้ามแล้ว
ตุ้ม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 
เออ
ไอ้เหี้ยปล่อยโคตรเยอะแล้วเนี่ย
แค่อลิสมันปล่อยทีเดียว10 ดอกยังโกงไม่พออีกเหรอวะ
โห
นี่ไอ้เหี้ย นี่อะไร
ลึกมากพี่ชาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะจับกูมันจะจับกูเหี้ยมันจะจับกู
เฮ้ย เออมาจับกูเฮ้ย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 โอ้โหเฮีย damage ไอ้สัส
อติกู
เหี้ยมังกร
โอ้ slow ไอ้สัตว์ slow ชิบหายเลย
เมื่อกี้ติกูโคตรเฮียเลยไอ้ท้าไม่ท
โอ้ อย่าเลยถอยไกลๆออกมา
เอาแม่งเลย
ลูกซอง เออ สวย
ำไอ้เชี่ยโอ้ยกูโดนเลย
เออนะโอเค
ตายตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีมาก รอ dark ดีกว่าไหมเอาทั้งคู่ก็ได้ไม่เป็นไร
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นะเอามากรด้วยกัน
โอ้ยแรงจัง
ไอ้ปานกูพวกกูจะไปซ้อนมึงทันไหมเนี่ยไม่น่าทันว่ะ ได้โจ๊กเกอร์ไหมนั่นได้
โอ้โหไม่ได้เฮีย ไม่ได้ไม่ได้มัน
โอ้โห
flicker มัน flicker
กูยืนเป็นวันเลย มันจะไม่แรงได้ไงมึงก็ดูของมันได้เลย
รอเคลียร์ dark
ออกอะไรโอ้
โอ้ยมันยืนซูมอย่างนั้น
เสียบโคตรแรงขนาดเป็นแท้งนั่นแหละออกของแท้ง
ระวังเว้ยเฟิร์มยืนอย่างนั้นอะ
บูมบูมบูมกระติกไปด้านล่างด้านล่าง
ด้านล่าง
ด้านล่างนะเอามากเลย
อ๋อ โอเคกูรู้ละกูเล่นอะไรดี
โอ้
ทารอน
เดินเจอมาเจอกันแบบ โอ้ยเฮีย
จับกูโอเค
กิ๊ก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 
โอ้ยเฮ้ย
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
โอ้ย
นี่เฮียตกใจมาเลยสัส
เชี่ยได้อยู่ เออไกลระวังนะเว้ยวันเดอร์โอ้โหแรงอยู่โอ
กูเชียร์มังกรเอง
ไอ้เหี้ยมึงยังมาหากูอีกเลยไอ้สัตว์
เคสวย
โคตรเหี้ยเลย แม่งยังบินมาเสียบกูได้ไอ้เหี้ยอีวันเดอร์นี่มึงสองรอบแล้วนะ
บินมาเสียบตูด
บินมาด่ามาเสียบกูไอ้เหี้ย
บินมาเสียบตูด
ไอ้เก๋
จับไก่ยังจับมึงยังไอ้ไก่
มันกล้าจับแล้วเนี่ย
จับลากโคนกู
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
จับล้างมันละจับล้างเงา
ไอ้เหี้ย เอาจับลากแมวกูแบบนี้
เอ้ย มันก็ต่อแบบ300 ล้านเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหี้ยติดหินไอ้เหี้ย
แบบนี้มันก็ตาย
ติดหินไอ้สัตว์กูติด
นี่รอด
ตาย
หินไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูติดหินไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ตาย ไอ้เหี้ย just die เหี้ย
ร่าง เงา ร่างเงากูไม่ติดหินไอ้เหี้ย
ไม่เอาตัวนั้นอ่ะ
โอ้โหมัน flicker เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่จับไอ้ไก่ได้เลย
เฮ้ย ยกสี่
มาจับกูได้นะเว้ยตอนกูอยู่ร่างเงาอ่ะ โอ้โหไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่ถึง
เออสวย
โอ้โห
เอ อ
รอดักเลย
โอ้แรงแรงแรง
อ่ามันมีตัวจับกูแล้ว เอาดักเอาดัก27 วิเลยนะเว้ย
เก็บสวยกัน
เมื่อกี้ยกสี่เอ้ยเอลสูทำอะไรอะ
เก็บเสียงสงครามแป๊บนึง
คัดแนวหลังให้
โอ้ช่วยกูหน่อยไกไอ้เหี้ย
เออ
ตายเถอะมึงไอ้เวร
ไม่
เอาไอ้ไก่ได้หมดเลยอันเนี้ยเอา
โอ้
dark มาเอา dark เอา dark
ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยโจ๊กเกอร์หลุดโจ๊กเกอร์หลุดเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น ตัวนั้นตัวนั้น
เอา dark ก่อน มึงไปเลย
อ่ะใช่ ดูแล้วแหละ
ไอ้ไก่มาช่วย dark ดิ
แล้วเมื่อไหร่จะมีคนมาช่วยเราตี
เออไอ้ไก่เอา
โอ้ยเหี้ยอีหิน
ไม่มา dark วะไอ้ไก่ ไม่เป็นไรเราเอาสองคนก็ได้ปัน
โอ้โหแรงจัดแรงจัดโอ้โหแรงจัด
โอ้โหเหลือติ่มให้เฮียนตี
โอ้โห แรงจัด
เราจะสามารถเอา dark กันสองคนได้ไหมว่าไอ้ปัน
เนี่ยเอลสูไปช่วยมึงแล้วเนี่ย
เรื่องไงเดี๋ยวอารามกับโจ๊กก็มาช่วยกูละ
ไปไกลไอ้เหี้ย
ส่งข้อมือไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงถอยมาก็ได้นะเว้ย
ถอยดิเอาอะไรไปเล่นต่อ
อุ้ยเฮียทำไมมาบนหากูเยอะจังเลย คนดังอ่ะ
ต้องกระลุมกูช่วยไอ้เหี้ย
กูเป็นคนดังว่ะ
skin มึงสวยไง
เกือบตายแล้วนะ
เฮ้ยมันจะอ้อมปิดบอลกูไปไหนไอ้เหี้ย
ปิดป้อมอยู่
ไม่ถ้ามันปิดอ้อมมึงเดี๋ยวกูก็ปิด
โอเค สวยแต่ป้อมหนึ่ง
อ้าวไม่มีอารามนี่มา มากันให้หมดเลยที่
อารามแตก
มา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  อารมณ์หายแล้วเหี้ย
เมื่อเราไม่เอาคลิป
แปะกูไหมล่ะมาดิมาดิเฮียเจ้าแม่มาซอน
เราไม่เอาคลิปเลนอื่นหรอ เราไม่เอาคลิปเลนอื่นมาหรอ
มาซอลิลลี่มาดิมาซอลิลลี่
ไอ้ไก่เอาคลิปล่างมาดิซื้ออะไรดีวะเนี่ย
กูรู้สึกว่าตอนนี้แม่งมันเล่นกัน safe มากเลยเว้ยเหี้ย
สวัสดีจ้า
ก็ควรจะอย่างนั้นวะ ยกสาม แต่มึงโดนจับ
โอ้
เอาเลยยิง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 
ไม่ไม่ไม่ ไม่
เอาป้อมไป
รอเวลานี้มันนาน
ไปไกลเฮีย
ไอ้เหี้ย
อีโอเคลียร์ดิ
ไปก่อนไหม
เพราะเป็นมึงกูถึงยิงหรือเพราะเป็นมึงกูถึงยิงมึงวะไอ้เหี้ย
แล้วมึงเลยเฮีย
เหี้ย แย่ว่ะแย่ว่ะใครยิงมึงวะเหี้ยกูจะจัดการให้เองไม่ต้องห่วง
เออ เปิดดู damage แล้วไอ้สัส
รออีก 40 วิอะเอาดา เราไปเคลียร์เลนบนกันก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ใครทำ damage กับมึงเยอะที่สุดวะไอ้เหี้ย
ทำไมอารัมมันไม่มีมันทำไมเขาไม่ทำแบบตอนที่อารัมล็อกปุ๊บแล้วมีคนแบบทำ damage จะมีขึ้นโชว์ไว้อะ
อ๋อไม่มีอ่ะ
ไม่มีไอ้เหี้ยมีก็ดีสัตว์กูจะได้รู้ว่าใคร
เหี้ย
มึงเคลียร์คลิปบนมาไอ้ไก่มึงเคลียร์คลิปบนมา
กูจะได้รู้ว่าใครเหี้ย
คงไม่วายเป็นกูไอ้เหี้ยนึง
เออไม่เหลือเลยอะตีมึงแม่งวงอย่างใหญ่เลยสัตว์
กูใส่ทั้ง skill หนึ่งทั้ง ulti ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เลือดแล้วเป็นน้ำเลย
โคตรเหี้ยเลย
แล้วแพนด้าอยู่ล่างอ่ะเปิด dark ไหมไอ้ไก่
เลือดกูแม่งเต็มเต็มอยู่นะอารัมล็อกไม่เท่าไหร่
เฮ้ยเปิด dark เลยเปิด
แต่อยู่ดีเลือดกูก็หายไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย
dark เลยเปิด dark เลยเปิด dark เลย เปิด dark เลย ไอ้ไก่
มันก็เปิดดีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โห
เอื้อ
ผมไม่น่าได้แล้ว
อยู่ล่างสามตัว
no
เอาได้ไหม
อันติสวยแม่งเรียบร้อยอเมซอนเดนลี่
ได้ไหม ตายซะไอ้สัตว์
โอ้ฟิกเกอร์ เอาตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เตะ
ไม่ไอ้เหี้ย
เออตายเลยไอ้เหี้ย
เอาไปเอา dark ไป
เอาได้ดาวเลยได้ดาวเลย
ได้ได้
เอาให้มันได้
ตัวอะไรจะมาโซนอ่ะระวังนะ
เดี๋ยวกูไปเอง
แพนด้าโดดย่ำกระหม่อมตายหาหมดนะพวกมึง ไปโซนนี้ทำโซนไหน
มึงเห็นแพนด้ามาปุ๊บมึงผลักออกเลยเฮีย
กลายเป็นอารัม
ไม่ใช่แพนด้าวะ
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮียตายกูตาย
โอ้โหชิบหายแล้วไง
โอ้โหเฮีย้
โอ ไอ้เหี้ย
กูตายเฮียเมื่อกี้กูตายเออ
ไม่มีพันนิดเหรอ อ๋อเหรอ โอเคชิบ
กูตายไอ้เฮียจะให้กูทำไงวะไอ้สัตว์
กูไม่เห็นไงเฮีย
ไอ้เฮียเอ้ยจะให้กู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช้ อะไรวะใส่ไม่ไปใส่ไม่ย้อนกลับชุบชีวิตกูออกมาไอ้เฮีย
อย่าพูดเยอะกูขำ
ไอ้เฮียเอ้ย กูตายก่อเกิดกูหายหมดเลยเนี่ยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยอย่าทำให้พวกกูขำไปมากกว่านี้
เดี๋ยวขำไปจะตายกันด้วยเอลสูไปดูเอลสูดิ
ชิบหาย
เอลสูแม่งขำเลยเว้ยเมื่อกี้
ตลกขึ้นมาไอ้เหี้ย มันขำจริงๆอ่ะเอ้ย
กลับนี่มา
เมื่อกี้กูโดนอะไรวะไอ้เหี้ยโดนเหมือนกูโดนยกด้วยนะไอ้เหี้ยอ๋อโดนดาร์กยกไอ้สัตว์เลย
โอ้ย โอ้ย
เอื้อ
ออกมาได้ไหม โอเคได้อยู่
อ่า
ตัดตัวปัญหาไปแล้วหนึ่ง
กันทันไหมเนี่ย เฮ้ยเฟิร์ส โอ้โห
โอ้ยกดไม่ทัน
เออ
มึงถอยช้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง มึงก็ถอยได้แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็สภาพเดียวกูหรอกไอ้ไก่
โอ้
เฮ้ยเหี้ย
เอาไอ้ไก่โอ้เรียบร้อยไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้ไก่
โอ้ไม่
โอ้โหไอ้เหี้ย พอไม่ต้องตามมันแล้วไอ้
โอ้โหไม่ solo queue ด้วยไอ้สัตว์
เหี้ย
เออ
อะไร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 
เคได้คิวอยู่
โอ้ดูเลือด เลือดยูเอแม่ง เดี๋ยวถูกเดินไปยิงดิ
โอ้โห
โอ้โหไม่ถึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสนุกชิบหาย
ตอนนี้ชิบหายแล้ว
อืม
ตอนนี้ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
ชิบหายจริงไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ใครโดนล็อกกับกูจริงๆอย่างไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูโดนดาวยกไอ้เหี้ยโดนดาวยกปุ๊บแล้วกูก็ตายเลยไอ้เหี้ย
โดนแพนด้าโดดเหยียบหัวตาย
ไอ้เหี้ย
กูคิดว่าอยู่แล้วว่ามันต้องโดนไอ้เหี้ย
โดนดาวยกปุ๊บกูตายเลย
เคลียร์บนเคลียร์บนเคลียร์บน
ไอ้ทามมันถามหาฟอร์ดไป ถามหาฟอร์ดไปไอ้ไก่ ไอ้ไก่บอกกูตายหาเลย
กูผิดอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูโดนจมกองดาวตายหายเลยไอ้เหี้ย
คุณจะไหนคุณจะไหนตลกชิบหายเนี่ย
นี่ไอ้เหี้ย
นี่ไงมาจับกูไอ้เหี้ย
โอ้ยกูโทษทีกูขำไว้เหี้ย
เออได้เก็บให้หมดไอ้สัตว์ชนะไล่ปันไอ้เหี้ยตีป้อมเลย
เออให้
แค่คลิปสักคน
วันนี้จ้าแพนด้า
ไป
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ถึงไม่มี skill
ไอ้เหี้ยอะไร
ว่าเราจะชนะเพราะเราโยนว่ะ
เออ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ ไอ้ไก่ตายมึงถามหาฟอร์ดไบหรือว่าพ่อมึงถามหาฟอร์ดไบไอ้ไก่เลยตายวะ
หาพูดไอ้เหี้ย
เข้าไปตีป้อมกันสิฟ้า
Let's go.
เออเดี๋ยวบึมบรัมบึมบรัมนี่จบแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ขำไว้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยขอพูดอีก ไอ้ฟอร์ดไบฟอร์ดไบฟอร์ดไบอยู่ไหนพูดดิพูดดิ
ไอ้ไข่มึงกูดิแล้วกูไม่ออกเกิดกูลำแสงขึ้นไปบนฟ้าตกลงมาไอ้เหี้ย
กูไม่เห็นก่อเกิดเลยจังหวะกู
ไอ้ไก่ไก่ไม่ขี้ไปแล้วเนี่ย
จังหวะกูเห็นแค่ตัวของกูอะ
โคตรตลกไอ้เหี้ย